สวัสดีครับพบกันกับ 7888 นะครับ ข้างทาง 7888 ขอไปครับพอดีผมงงกับ <laughs> กล่องของเนาะคลิปที่แล้วผมก็ให้ดูแล้วเนาะพอดีเป็นของใหม่เนาะอันนี้ผมก็จะมาแกะกล่องครับเพื่อพิสูจน์ว่ามันเป็นของใหม่แล้วก็ราคาใหม่นะครับผมอันนี้ก็ มันแตกมันบุบหน่อยนึงเนาะ การ เขาก็แพ็คมาดีอยู่คนส่งเนาะแต่ว่าการขนส่งมันก็นี่หน่อยนึงเนาะ มาเรามาแกะกันผมก็กราบ อันดับแรกผมก็กราบขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านเนาะที่มาอุดหนุนติดตามรับชม กดติดตามกด Subscribe กด กระดิ่ง เนาะ กับผมเนาะครับผมก็กราบขอบพระคุณพี่ๆสปอนเซอร์ทุกท่านเนาะและที่สำคัญก็พี่นุพี่เก๋นะครับผม เนาะ ที่เป็นสปอนเซอร์ให้ผมอีกทางหนึ่งนะครับผมแล้วก็พี่ๆทุกท่านเนาะ ผมก็ไม่ขอเอ่ยชื่อเนาะครับผมเพราะว่ามันหลายคนเนาะลูกค้าก็เยอะๆครับผมติดต่อเข้ามาบางอันน้องก็ ไม่ได้ทำคลิปนะครับผมเพราะว่ารีบส่งลูกค้าเนาะบางอัน ผมก็รีบส่งลูกค้าผมก็ มันก็ไม่มีเวลาทำคลิปนะครับผมบางทีของมาช้าครับผมไปตามเอาก็มีเนาะครับผม บางทีขาดทุนเพราะตามของ นะครับผม <laughs> น้องต้องกราบขออภัยพี่ๆด้วยบางทีเลขหมายเลขไอ ส่งพัสดุถ้าใครอยากได้ก็ลองทักมาเนาะครับผมเดี๋ยวผมจะส่งไปให้เนาะอันไหนที่ผมส่งแล้วเนาะครับคือถ้าผมนัด ส่งสมมติผมส่งให้พี่วันนี้วันโน้นวันนี้วันที่4ที่5อะไรเงี้ย เนาะถ้าถึงเวลาปุ๊บนี่ถ้าผมเงียบไปก็ลอง ติดต่อมาเนาะครับผมเนาะเผื่อผม ส่งให้เนาะครับผมเพราะว่า บางทีผมก็ค้นหาไม่เจอเนาะพี่เนาะเรื่องการเลขพัสดุเนาะครับผมเราต้องกราบขออภัย <laughs> เพราะผมจะแพ็คใส่กล่องปุ๊บแล้วก็ผมก็จะส่ง พอส่งไปปุ๊บในเลขมันผมก็จะมีได้ผมส่งทางแฟลชครับผมเนาะผมจะส่งทางแฟลชเนาะเพราะสะดวกผมเนาะครับผม มาเรามาชมอันนี้ดีกว่าเนาะมาชมอันนี้เหรียญพญานาครุ่น 2เนาะครับผมต่อจากรุ่นเหรียญระลึกชาติเนาะจะเป็นรุ่น2แต่บางคนเขาก็เรียกว่ารุ่นแรกนะครับผมเป็นเหรียญอันนี้ก็จะเป็นรุ่นแรกของวัดสังฆปรีดีมั้ง วัดสังฆปรีดี ครับวัดสังฆปรีดีเขาเรียกว่ารุ่น ดวงเศรษฐีหรือเปล่าเนาะพญานาคดวงเศรษฐีเนาะ เอางี้แล้วกัน <laughs> ผมก็จำชื่อรุ่นไม่ได้เนาะโอ้สวยๆครับออกลุงๆเขียวๆเลยครับนี่ สมกับเป็นพญานาคครับผมเนื้อทองแดงครับผมเนาะ อันนี้จะ ทองแดงทองเขาเรียกทองแดงเนาะอันนี้เนื้อในมันเลยเนาะจะไม่มีลมมีอะไรนะครับผม สวยๆครับออกอันนี้ก็หมายเลขโค้ดครับผมเนาะหมายเลขนี่อาจบางทีเขาตอกมันจะ ดูตัวเลขสังเกตดูตัวเลขแล้วกันเอาเดี๋ยวผมขอซูมก่อน เนาะ ใครมีข้อมูลอะไรก็แนะนำมาผมได้ครับนี่การตอกตัวเลขเนาะจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับบางทีเขาตอกผมเคยวิเคราะห์ให้พี่คนนึงเนาะผมก็ต้องกราบขออภัยด้วยเนาะเขาได้มาตัวเลขตัวหนึ่งจะอยู่ตรงนี้ ตัวนี้และอีกตัวไอตัว3ตัวอยู่ตรง2ตัวอยู่กลุ่มนี้อยู่ฝั่งนี้ อีก2ตัวไม่เบี้ยวเบี้ยวมาฝั่งนี้ ผมก็เลยตัดสินใจเอ๊ะมันตัวเลขนี่มันต้องเรียงเนาะผมก็ตัดสินใจผมดูผ่านๆเนาะเพราะบาง เหรียญมันมาไม่ชัดด้วยไงถ่ายรูปมาไม่ชัดเนาะ นี่ครับถ่ายรูปมาไม่ชัดนี่ครับผิวจะตึงๆครับผมเนาะรายละเอียดนี่เกล็ดพญานาคนี่ครบชุดเลยแบบสวยๆเลย แบบ จะเป็นภาพแบบ จะว่าเบอร์ก็ไม่เบอร์มันแบบมันไม่เต็มที่เนาะน้องก็เลยวิเคราะห์ไปว่าปลอมเนาะเขาก็เลยจะเอาคืนเจ้าของเนาะเอาไปมาก็ <laughs> ผมก็ต้องได้กราบขอโทษเนาะอันนี้ผมก็กราบขอโทษด้วยเนาะน้องก็ไม่ได้ตั้งใจว่าจะวิเคราะห์ว่าของปลอมเนาะมันก็ของแท้แหละแต่พอดีน้องผิดน้องตัดด่วนสรุปกับเลขหมายเลขของเหรียญไปหน่อยนึงเพราะว่านี่ครับดูมันไม่ได้เรียงให้สวยงามเนาะนี่ครับมันจะเป็นผมว่าไม่เป็นเอกลักษณ์นะ นี่ครับ มันจะปลอมไม่ได้ไง <laughs> เนาะ นี่ครับตรงนี้ มันจะมีคู่นึงนี่มาอยู่ตรงนี้และอีกคู่นึงอีกคู่นี้มันโดดมาแล้วก็อันนึงมันที่เบี้ยวเบี้ยวนะมันเบี้ยวเบี้ยวมันดูไม่เรียงแบบนี้นะครับ <laughs> มาเรามาคุยกันเรื่องเนื้อเหรียญดีกว่าเนาะผมก็วิเคราะห์ไปโอ้พี่เขาก็โป้ดีครับพี่เขาไม่ถือสาผมเนาะ <laughs> พี่เขาก็ยังอันนี้ให้อภัยผมอยู่เนาะต้องกราบขอบพระคุณพี่เขาด้วยดูเกล็ดพญานาคครับ เรียงแบบโอ้เหมือนเอาไม้บรรทัดมาวัดเลยครับเนาะ ไม่สวยตรงไหนเอาปากกามาวงได้เนาะ <laughs> นี่ครับ สวยๆครับผิวตึงผิวเรียบนะครับผมบางเหรียญอาจจะมีเส้นเขาเรียกว่าเส้นสายฝนก็ได้เนาะอันนี้ผมไม่มีเนาะอันนี้ตึงสวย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 ตึงแบบตึงเรียบเลยครับ เรียบเรียบเลย ตำหนินี่อันนี้น้องต้องขอศึกษาก่อนอันนี้น้องก็ไม่ค่อย อันนี้ผ่านมือน้องเยอะสักเท่าไหร่นี่ครับอันนี้มันยังมีผิวเปิดผิว ออกเขียวๆ จากความร้อนการตัดนะครับเขียวๆแดงๆนะครับขอบนี่เนาะ เรื่องการคมใบมีด เดี๋ยวน้องซูมดูอีกทีนึงนี่ครับคมใบมีดคือเขาเรียกว่าตัดทีเดียวขาดใช่ไหม เนาะหรือไงผมก็ไม่แน่ใจเนาะนี่ครับมันจะเป็น อันนี้เลยมาเรามารู้ฝั่งของหลวงพ่อเนาะ อันนี้ก็แพงแล้วนะครับเพราะว่าเขาตามหากันก็หลักพันเหมือนกันเนาะครับผมนี่อันนี้โค้ด อันนี้อาจจะไม่เต็มมั้งครับแต่ก็ตอกเนาะครับผมตอกนี่ครับ อันนี้ก็ ใบหน้าหลวงพ่อจมูกยังเต็มอยู่ครับเต็มร้อยครับผมเหรียญ อาจจะดูตามสภาพครับผมอันนี้ออกปี ไหนเนาะ ออกปี 63หรือ6 63 63น่าจะใช่63มั้งเนาะ น่าจะปี63ผมจำไม่ได้เดี๋ยวน้องหาข้อมูลมาคุยกันทีหลังเนาะครับผมน้องลืมหาข้อมูลน้องตื่นเต้นน้องยังไม่รู้เลยว่า ของน้องได้อะไรบ้างน้องลืมไปหมดแล้วน้องสั่งอันไหนมาเนาะ อันนี้ถ้าพี่ในคนไหนสนใจก็ทักมาปีนี้เขาว่าห้อยเสือห้อยพญานาคนี่ดีครับบูมครับ พญานาคเลยขึ้นเนาะเหรียญพญานาคเลย แพงเนาะมีคนตามหาครับในกลุ่มก็ประกาศตามหาโชว์กันเต็ม <laughs> เนาะพี่เนาะ บางคนก็อยู่ในกลุ่มครับก็มาติดตามผมนะครับผมบางทีเห็นคลิปวิดีโอนี้ก็ ทักไปก็มีครับผมเนาะพระอาจารย์ก็ ทักไปก็มีว่าเป็นของผมเนาะอันนี้เขียวๆครับสวยครับผม เนาะสีเขียวเหนียวซับเนาะ นี่ครับออกเหลืองๆม่วงๆเขียวๆแดงๆครับผม7สีเนาะ สวยงามครับผมผมก็ชอบนี่ ถ้าใครสนใจก็ทักมาครับผมเนาะสุดท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe เนาะ กดกระดิ่งให้น้องด้วยเนาะครับผมเพื่อเป็นการแจ้งเตือนของใหม่ๆเนาะครับผมอันไหนน้องมาอันไหนน้องได้ถูกน้องก็ขายถูกอันไหนแพงน้องก็ ขายแพงนะครับผมกราบขอบพระคุณครับ